นะครับทุกคน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวของ โซโลนะครับ Egghead เนาะซึ่ง คลิปที่ใช้เพชรสุ่มไปก็ได้โซโลมาแค่ตัวเดียวเองนะครับ Egghead มาแค่ตัวเดียวเอง นะ เราก็จะต้องทำการ ยัดเศษทองกันสักหน่อยแล้วครับนะไหนเอ่ย ตอนนี้ก็มี 459 เศษ ก็ใช้แบบประหยัดประหยัด เอาแค่ โอเค ใส่ไปเลย 391 เศษ รับมาตึงๆเท่เหลือเกิน แกเท่เหลือเกิน เอาละนะ ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยขอทำการ อัปเกรด ให้เป็นเลเวล 80 อย่างรวดเร็ว เรียบร้อย เหรียญที่ผมใส่ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับนะก็อยากเล่นเหรียญอะไรผมก็ใส่ไปก่อนนะตอนนี้ ยังไม่ได้เอามาเฉพาะเจาะจงตัวมันนะครับนะขอรีวิวไปก่อนแล้วกัน นะครับ มาลุยเลยตอนนี้ก็คือกำลัง re-rank ด้วยนะครับน่าจะ re-rank วันนี้แหละนะครับนะ re-rank พอดีเลยนะครับนะจาก SS ก็ตอนนี้ก็อยู่ S บวกแต่S บวกก็จริงนะแต่รวมพลพรรคคนเก่งไว้เยอะแยะตะแป๊ะไก่นะเพราะว่าส่วนมากเขาก็ rank ลงกันมาหมดเลยเนาะเพราะมัน re-rank นะครับนะก็รวมไปด้วยเหล่าฝีมือปีศาจนะครับนะ หลากหลายรูปแบบนะครับที่เราจะได้เจอกันใน rank นี้นะครับนะก็ แม่เล่นช่วงแรกๆหลังจาก re-rank มันก็ค่อนข้างขึ้น SS ยากนิดนึงนะครับนะไป ลุยกันเลยดีกว่า เอาล่ะลูกพ่อ ไปเลยครับไปเลย ต้องชิงชัยธงสองให้ได้ก่อน ขอฮาคินะจ๊บ โอเคได้ฮาคิแล้ว ไม่ต้องกลัวอะไรละฮาคิอีกธงหนึ่ง ใครจะลงมาก็ลงมา เฮ้ย สวยแล้วทุกคนติดสถานะ ติดสถานะตัดเลือดเราไม่เป็นอมตะแล้ว โอเค ต่อให้ไปเป็นอมตะก็คิวได้ เอาขวดวิ่งก่อน ต้องพยายามได้ตี2จังหวะเท่านั้น 1 2โอเค เอละ อยู่ยาวครับอยู่ยาว ถ้าไม่มีสถานะตัดเลือดก็ทำอะไรข้าพเจ้าไม่ได้ ข้าพเจ้าจะอยู่จนแบบดาบฟ้าดินสลาย ละ ไอ้ ดับเดียว เกือบตาย โอเคได้ฮาคิละ ฮาคิก็เรื่อยๆละครับนะงานนี้ โอเค โอเคยืนยาวๆไม่ต้องหลบอะไรก็ได้ โอเคยามาโตะ เอ้า ยามาโตะตีสถานะนี้เราไม่ได้ฮาคิด้วยเหรอ ยามาโตะใช้ท่านี้เราไม่ได้ฮาคิปกติมันต้องได้นะก็ทำ damage อยู่นั่นแหละ4 ฮิตพอดี ตายได้ไงเว้
俺に任せろ。
ที่จริงจังหวะนั้นเราน่าจะใช้ท่า2นะ skill 2เพื่อทำให้เขาติด stun แล้วก็หวานหมูหมูต้มเลยครับนะหวานหมูหมูต้มแล้วก็เอา stun ไปเป็นแถวอีกทีแล้วก็ไอ้ดับเดียว ตัว ได้แดกหนึ่งตัวอยู่ อุ้ย ไปโดนลูกหลงเขาได้ไงเนี่ย อ้าวลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่รีฟู เฮ้ยเอาละครับขึ้นมา 6,000 แล้วตอนนี้สกอร์
ちまえば同じ屍。
เพื่อนได้ MVP เราก็ดีใจ โอเคตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาเป็นอันดับ2แล้ว ของทีม เอ้ย ทีมเราค่อนข้างระดับหัวลบหัวใจอยู่นะ ครับนะทีมเขาก็ไม่แพ้กัน นะโหดอยู่นะ โอ้ย ไม่เอาอย่างนั้นสินิกะ โอ้ยไม่เอาอย่างนั้นสินิกะ โอ้ยดึงธงได้พอดี โอ้ย โอเคมีฮาคิระดับหัวใจอยู่ ตายไปซะพี่กะคุง
一刀流逆行取り。
โอเคตอนนี้ต้องระมัดระวังตัวเพราะไม่มีฮาคิ โอ้ก็ยังจะโดน หลบแล้วเนี่ย
一刀流逆行取り。
เอาเพื่อน ไปช่วยบนให้ดีเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยวิ่งช้าเหลือเกิน โดนรถ โอ้ยเจอกับโซโลตัวเหมือนกัน โอ้ยตายละ โอ้ยมีฮาคิละ ฮาคิก็ยืนบวกกับโซโลยาวๆ หรือ ข้างล่างดี เอาละข้างล่าง นี่จะเป็น3-1หรือ1-3ก็ไม่รู้นะครับนะ โอ้ต้องหาตัวที่ตีได้ เพื่อรักษาฮาคิเราไว้ นอน นอนอย่ายืนทำเท่นอนอย่ายืนทำเท่ นอนอย่ายืนทำเท่ เอ็กซ์เน็กอย่าเพิ่งยืนทำเท่อ๋อ โซโลมันจะตายละ โซโลมันจะตุยละ นิดเดียวนิดเดียว โอ้โหทีมเขาก็ยื้อทีมเราก็ยื้อเอาให้สุดไปเลยลูกพี่ ตายเถอะ โอ้ย ทีมมันก็ตึงเกิน ยืนยาวจริงๆเลยนะเรา แต่ก็ไม่ สามารถ จะนี้ได้นะครับนะ เป็น ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของทีมแล้ว ตัวมันพึ่งฮาคิเกินนะครับ สำหรับโซโล่ร่างเนี้ยพอไม่มีฮาคิก็คือทำอะไรไม่ได้นะครับนะ ตัวมันง่อยเลยอะ เอาละเอาละเกมนี้แหละเราจะ MVP นะครับ ดึงธงนี้ แล้วเราก็ไปป่วนธง โอ้โห
舐められたもんだな。一刀流。
โอ้โหแชง
舐められたもんだな。
แชง โอ้โหดูมันลดเปอร์เซ็นต์หลอดเลือดเราจะหมดตูดอยู่แล้วทุกคน เอาอะไรมา MVP นะครับนะ ห้าวเกินห้าวเกิน
俺に任せろ。
เอาละเอาละ เฮ้ยใครมันมายุ่งอะไรเนี่ยฮะ
舐められたもんだな。
เออ
一刀流薬効取り。舐められたもんだな。
เอ้า ตายเลยเหรอ ตายได้ไงเนี่ย skill 2โซโลปะเนี่ย โอ้โหตึงๆกันทั้งนั้นเลยครับพี่พวกพี่ปานีผมหน่อยนะครับนะ ให้ผมได้เฉิดฉายสักตาก็ยังดี นะครับพวกพี่ พี่เล่นเถื่อนกันเกินนะครับนะ นิกา โอเคถึงเวลาได้เลิกเก็บนิกาแล้วมั้งโอ้โหเสือกได้ ไปไหนล่ะนิกาเนี่ยก็ต้องมีนะทุกคน
舐められたもんだな。舐められたもんだな。
ไอเรียบร้อย ชิชิซ้อนๆนะ โอเคมีฮาคีแล้วก็ไม่ต้องกลัวตายละ โอ้อย่างซันจิเหรอซันจิเหรอ แทบไม่ได้ดึงธงเลยนะบอกให้ ตัวมันนี่คือสายหมัดที่ดึงธงได้นิดหน่อยจริงๆนะครับนะไม่มีจังหวะไหนที่ ได้ดึงธงเลยนะ ถ้าฮาคิหมดดึงธงก็เท่ากับตายนะครับบอกเลย นะไม่มีฮาคิดึงธงนี่คือลำบากลำบากนะ ก็ที่หนึ่งของทีมอีกแล้วนะครับนะ The Bag The Bag ที่พาไม่ชนะ <laughs> เดี๋ยวบอกแล้วนะครับนะต่อให้แรงมันรีมาก็คือมีแต่ตัวเถื่อนๆทั้งนั้นนะตอนนี้ที่อยู่ S บวกกันเนี่ย เอาละครับเอาละครับ โอ้ยดูพวกมันมุ่งมาธงข้างล่างก็แบบไม่กล้าลงไปเลย มีฮาคิแล้วสบายใจหายห่วง ตายซะเถอะโดฟามิโก้ ขอ ไอตัว โอ้ยโอ้ยเดินสับสนวุ่นวายอลหม่าน ย่านนี้ โอเคแต่ โอ้ย ขอดึงธงก่อนนะเพื่อเอาอาคิเร็วๆเอ๊ะรีบดึงธง ทันไหมทันไหม ถ้าโรเจอร์มา ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวละ ยาวๆไหมโรเจอร์เอาไปยาวๆ
舐められたもんだな。
เฮ้ยแชง สารแหน่ผู้ใหญ่เขาคุยกัน
舐められたもんだな。
ต้องเอาสักที สักทีเรียบร้อย
舐められたもんだな。
เอาละขอดึงธงทำการ ถึงเวลาต้องตายแล้วมั้งโรเจอร์ โอ้ย ยังจะมี skill อยู่เหรอ เสียใจด้วยนะพ่อคุณ
舐められたもんだな。
โอ้ยฮาคิเรายังอยู่ แบบเจียดจิ๋วทุกคน เลือดปริม เอาละ ถึงเวลาดึงธงคืนก่อน เอ้ย แชงจัดการแชงหน่อย มา อุ้ยขอ EI หน่อยก็ไม่ได้ อุ้ยขอเอาแพ้อีกแล้วเนี่ย โอ้ย จะยืนให้จะยืนยังไงล่ะ หล่อ9,000แต่ก็แพ้อยู่ดีรู้เลยครับนะ ใครแบบเบอร์หนึ่งของทีม MVP ของทีม แล้วทันใดนั้น 9,000 สกอร์ยังเยอะกว่าทีมฝ่ายตรงข้ามแต่ก็ไม่แพ้แต่ก็ไม่สามารถชนะได้นะเรียกว่าเฉิดฉายที่สุดละตานี้ ลำบากยากเข็น เราแบบไม่รู้ไม่สน ใครทั้งนั้นขอฮาคิไปก่อน โอเค ด่านนี้มันก็แคบซะด้วยนะครับนะ อย่างคือมันแคบ โอเค
悪くねえな。
ได้ฮาคิแล้ว อมตะเรา เป็นอมตะแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ เป็นอมตะแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆโอ้ย
舐められたもんだね。
เอา ยืนทื่อแบบนี้ก็จัดไปฮาคิของเรา มีโอกาสได้ยืนธงรัวๆกับเขาบ้าง โอ้ย ยืนแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยๆ โอ้ยตายนะครับฮาคิหมด ฮาคิหมดตัว เฮ้ยเขาดึงธงกันธงก่อน สวย สวยสดและงดงาม เรียกว่าช็อตนี้ครับเกมนี้แมตช์นี้นะครับเรียกว่ามีหลายช็อตเลยที่เราได้ดึงธงแบบ ด้วยความสามารถฮาคิของเรานั้นนะครับนะ และค่อยๆให้โชว์ประสิทธิภาพอะ โอ้ยสึกหลบได้อีก ได้แล้วได้ฮาคิแล้ว ได้ฮาคิแล้วก็ต้องเอา
悪くねえな。
โอ้โห ได้ฮาคินี่คือยาวๆอะบอกเลย ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม <laughs> ยืนแบบไม่ทำ damage เลยก็ได้
俺には時間がない。舐められたもんだな。
โอ้ยฮาคิหมดแล้ว โอ้ยโอ้ย
悪くねえな。
อ่า นี่มันถึงเวลาตายของนิกาดิ เยี่ยม very good ชนะสักที
頑張っても勝てない奴がいると知ることが真の成長というものだ。
โอเค ถือว่าเพื่อนก็กันธงได้สวยนะครับนะ ช่วยด้วย ร่วมด้วยช่วยกันกันธง โอเคละ ก็มีเท่านี้ละกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ ก็จากไว้ด้วยดีนะครับนะ <laughs> พูดซะจากลานะครับนะ โอเค เราก็ต้องจบด้วยความเท่ของ ตัวละคร ยืนแอคหนึ่งที สองที นี่ยืนแอค ยืนแอค นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไซโยนาระ